มตตาแจกหญ้าได้นะคะ
เงินเรื่องหมดเลย
ของไอ้เต่าเลย
เรามา นมดีกว่า
นมปลา
ไปเป็นนักร้องให้เขา ไม่เคยช่วย โลกนะยังไม่ได้มัน กินดูว่าห่วย
ไม่เด่นไม่ดัง
ห่วยนี่เราจะเดียว เนี่ย ลมเด้ ลมแนวว่าเด้ไปนี่เนี่ย ไอ้พวกนั้นมันนั่งเยอะ
ว่าก็ได้
นักเพื่อมาแล้ว
ยันสนธยา
เราต้องมาคุยดิ
ตอนเสียงเรา
ยายจะตามหนุ่มกลับบ้านเหมือนกันเก่าไหม
ยายเอาเลยยาย เอาไหนคะยายเอาเลย
<laughs>
ยายไปจิกคืนเอาคืนกันเอาเลยยายเอาเลยยายยายเอาเลยเอา
ว่าเอาตรงไหนเนาะ
ยายบอกยาวถุงไหนนี่ยายบอก
หิวหิวเลย
เอาถุงไปเลยยายถุงจับถุงเลยยายจับเลย
ไหนมาดูยายสิ
เราบอยช่วยปล้องเหรอ
ดูเราซิยายจะมาจิกได้หรือเปล่ายายยายจะจิกผลไม้แล้วนะคะ ตอนนี้ ยายจะจิกผลไม้แล้วนะคะ
ฉันวัยรุ่นนะแฮะเนาะมันเอาวัยรุ่นเลยยาย
เราบอกวัยรุ่นเลยยายเราโบราณนะเอาเลยยาย
แม่น้องบอกว่าให้คนละถุงเดี๋ยวไหนไหนแป๊บนึงนะคะแม่ค้าก็ตอบแอปเขียวป้อนหน้าร้านคนละถุงเลือกเองขอบพระคุณค่ะคุณแม่น้องจ๋าเอามันแก้วนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่น้องนะคะแม่
ยาย
เราดูยายจะกล้าจิกไหมไม่ต้องห้ามยายเด้อ ขอบพระคุณค่ะแม่น้องจ๋าขอบพระคุณค่ะเราดูยายจะกล้าจิกไหม
แมวจ้องแมวมอง พูดกล่อมแพรวพราว
เอ็นดูยายจัดให้ยายหน่อยค่ะขอบพระคุณคุณแม่น้องค่ะกันกล้าวกลับไปแล้วจ้าแม่ จัดให้ยายหน่อยนะคะ คุณแม่จ๋าผลไม้เหลือแค่มันแก้วเหรอคะเหลือแค่มันแก้วกับแตงโมจ้ะคุณแม่ แล้วก็แคนตาลูป2 ถุงนะคะแม่ แคนตาลูป2 ถุงที่เหลือจะเป็นแตงโมกับหญ้านะคะ
เรือง น้ำแววดาวสิ้นสุดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับมา ไอ้ดาวเรืองนวลไทยนุ่มแก้วมา เออ
ยายจิกสักถุงนะคะ
ดาว
เขามีแต่จิกนวรัตน์นี่จิกผลไม้ <laughs> คุณแม่ตุ๊กตาเปลี่ยนแล้วคิดว่าแม่ไม่อยู่ไหนคุณแม่ตุ๊กตาคุณแม่ตุ๊กตาท่านไหนอะ แคนตาลูปถุงละ100จากคุณแม่เอ๋แตงโมด้วยค่ะได้เลยค่ะคุณแม่โมลาลิสาแตงโมกี่ถุงจ้าแม่แม่คะอ่านเมนไม่ทัน ขอบพระคุณนะคะเมื่อกี้จาก คุณแม่น้องนะคะคุณแม่เชิญแตมไปแล้ว
แม่
คุณพ่อชาญชัย
แต่
เดี๋ยวค่ะแม่จ๋าแป๊บหนึ่งนะเขาเมตตา คุณแม่ไมโบยายจิกสักถุงแขนคุณแม่เอ๋
ดังได้ ได้มาไทย
อ่านคอมเมนต์ไม่ทันขอโทษนะคะคุณแม่ คุณแม่นาโนลิสาเอาอะไรคะคุณแม่จัดให้ยายหน่อยค่ะ คุณแม่เอาอะไรจ้าแม่เอาแตงโมใช่ไหม จัดแตงโมให้ยายหน่อย คุณแม่นาโนลิสา แตงโมให้ยายนะคะแม่คุณแม่จ๋าเอากี่ถุง ตอนนี้มีกันอยู่2เชือก
ก็ได้
คุณยายสวยสุดในซอยแคนตาลูปถุงละ100นะคะพรุ่งนี้มีลูกสับปะรดด้วย ถุงนึงก่อนมั้ง เอาแม่อย่าเพิ่งงอนนะแม่
แค่วันอาทิตย์ก็ทำงานเลย
ขอบพระคุณทุกท่านนะเรื่องงอนไหมคะขอสิ่งก่อนสิ <laughs> ยาเต็มรถแล้วไหนแม่ยังไม่หมดเลย
หมอยาไหมคะ
ดีใจค่ะพยาหาช่องนี้อยู่
สักมัดเลย
แต่ยายจุเมายานะเรียกแต่ยาย
มีเวลาไม่เยี่ยมบ้านนาบ้างเด้อพี่เด้อ
ยาไม่ได้เลยยาย
ยามเมืองไปเถิดแสงไฟในเมืองบาง
ให้มาพอลำบากกว่านี้ก็เลยแล้วแค่เดินใช่ค่ะกันแม่ชิลมากเลย
นักร้อง
แคนตาลูปให้คุณยาย1ลีโอ1ขอบพระคุณคุณแม่เอ๋ค่ะพี่แชมป์แคน1ให้2เชือก คุณแม่เอ๋เห็ดหอมนะคะขอบพระคุณค่ะแม่
ยาย
แคนตาลูปถึงเดียว
เชือกละถุง
มัน อันนั้น
ผักบุ้งแกง เจอเช้า อย่าไปหลง
ตาใหญ่ย่าของคุณแม่มาเอาเด้อ ขอบคุณคุณแม่เอเห็ดหอมนะคะ ให้ลีโอแล้วก็นะคะให้ยาย จ้าคุณแม่กราบขอบพระคุณคุณแม่เอเห็ดหอมนะคะสบายดีนะแม่ กราบขอบพระคุณจ้าแม่ ชอบมาม่าต้มยำทะเลเอาแบบเผ็ดๆแซ่บๆใช่ไหม
ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อฝากตาตาฝากน้องบ้าง
ขอบพระคุณนะแม่จ๋า
อย่าให้คอยเธอ
ค้าแตงโมกับมันแก้วยอด
อยากฟังงามกลับมาย้ำใจ หากฟ้ามาได้ ให้สวย
วันอาทิตย์สีแดงคุณยายนะคะ บีบมะนาวไทยไว้น้ำลายไหล
แม่จ๋า แห้งแล้ว เอาหญ้าหน่อย ผลไม้ก็ได้
ผลไม้ก็ได้นะคะหญ้าก็ได้ โอเคค่ะกราบขอบพระคุณค่ะแม่ มอบให้ยายแล้วนะคะยายแหลวเป็นไงบ้างเนาะยายแหลวรอหลานอยู่ฝั่งโน้น เมื่อเช้าก็เอาหญ้าผลไม้ไปให้แล้ว เพิ่มเติมได้นะคะ ลงหญ้าให้ตาใหญ่นะคุณแม่วาสนาเมื่อเช้าตาใหญ่ไปไหนเมื่อกี้ก็เห็นอยู่ ลงหญ้าไว้ให้ปู่นะ20 มัด คุณยายบัวลอยมีช่างส่วนตัวใช่ค่ะคุณแม่แม่ควานเขาเป็นนะคะแบบ ความคิดสร้างสรรค์ออกแบบชุด ยังไม่มีใครได้ยาเลยวันนี้แปลกมากเลย
แม่จ๋าแม่ มาช่วยลูกหน่อยค่ะ
เหลือไม่เยอะแล้วค่ะ
เหลือไม่เยอะเหลือเต็มรถ <laughs> เอาคนเหลือไม่เยอะ
ไม่ใช่คน
ยาเต็มรถอยู่
หญ้าเต็มรถคนยังไม่เต็ม
คนไม่เยอะ
คุณแม่แหม่มนะคะออเดอร์ไปยังคุณแม่
อยู่ว่ายาเนี่ยอยู่ไม่ได้ยา
ไม่ได้ย่าไม่ต้องกลับนะยายจ้างยายอยู่นี่แหละ
แม่จ๋า
ยาส่งยังไง5 มัด 100จ้าคุณแม่จ๋า ลีโอกับยายบัวลอยยา10เชือกละ5 มัดจ้า เลือกละเชือกละ5 มัดนะคะจากคุณแม่แหม่มนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ หน้าร้าน10 มัดนะคะ กราบขอบพระคุณจ้าแม่ จ้าคุณแม่
ทำไมวันอาทิตย์
ไปดราม่ามาเขาโดนไปใช้เป็นเครื่องมือทางธุรกิจโดยไม่รู้ตัวไม่ศึกษาเคสก่อนโพสต์ เป็นคะอ๋อเขาเป็นเพื่อนกันไงแม่เขาก็ต้องเชื่อเพื่อนตัวเนาะ ท่านไหนจะเมตตานะคะคุณยายบัวลอยนะคะกับ ลีโอนะคะอยากได้ยากลับบ้านกันนะคะแล้วก็หลายๆบ้านเลยรอผู้ใหญ่ใจบุญเมตตายานะคะนี่มีคุณตาสมบูรณ์นะคะยังอยู่กันหลายบ้านเลยยังไม่กลับกันนะคะ วันนี้ยังไม่มีใครได้ยาไปฝากน้องช้างที่บ้านเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนสะดวกนะคะเมตตาได้นะคะ